นี่ฮาวนี่ฮาวทุกคนกันอีกหนึ่งวันนะคะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่อากาศหนาวมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเดินทานอาหารกันนะคะ ซึ่งการเดินทางมาที่ตลาดนี้ ให้ทุกคนนั่งรถไฟใต้ดินนะคะ หรือว่า subway เนี่ยลายหนึ่งสีแดงแล้วมาลงที่สถานีไทหยวนเจีย ทางออกหมายเลข บี นะคะ พอออกมาปุ๊บเดินตรงอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่ต้องเลี้ยวไหนนะคะ เดินมาประมาณ สิบ นาทีจะเจอตลาดอยู่ด้านซ้ายมือเป็นโซนแบบใหญ่ ๆ เลย อยู่ใกล้ๆกับอ่าเรียกได้ว่าเป็นห้างต่างๆ จะเห็น อ่าช็อปหัวเว่ยด้านซ้ายมือแล้วก็ให้เลี้ยวเข้าไปตรงนั้นเลยนะคะ เพื่อนๆก็จะเจอตลาดนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยววันนี้หน่อยก็จะไปหาอะไรกินกันอีกนะคะ ที่ตลาดเช่นเดิมจ้ะ การกินคือความสุขของคนจ้ำม่ำนะคะ นักขยำ ไป ไปกันดีกว่า โอ้ยทุกคนคือลมหนาวมากที่หน่อยมาเนี่ยคือเดือนพฤษภาคมนะคะ เดือนพฤษภาคมเพื่อนๆฟังดีๆ คือหนาวเลยหนาวแบบทุกคนต้องใส่เสื้อหนาวอะตอนเนี้ย แล้วเพื่อนๆลอง imagine จินตนาการนะ ว่าถ้าเป็นช่วงแบบ ธันวามกรากุมภาที่นี่มันจะขนาดไหนทุกคน โอ้ทุกคนหนาวจับใจได้ใจมากเลยนะคะ วันนี้ ตรงตลาดเหมือนแบบ ร้านปิดหลายร้านด้วยอะ น่าจะเป็นเพราะฝนตกด้วยอากาศอุณหภูมิก็เลยต่ำลงนะคะทุกคน วันนี้หน่อยจะกินน้ำนะคะ ชื่อร้านว่าอ่าเจ็ดร้อยซีซีอ่ะ คือมันจะมีหลายสาขามากเลยนะคะ ที่เสิ่นหยาง เนี่ยเป็นร้านสีเขียวๆแบบนี้นะคะ 你好，呃，mango，嗯，这个
OK，要冰的吗
啊，一点点
？OK。
โอเค เราใส่น้ำแข็งแค่นิดเดียวพอนะคะเขาถามว่าเราใส่น้ำแข็งไหม บางคนเขากินไม่ใส่น้ำแข็งเลยเพื่อนๆ โอเค จ่ายเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอนะคะ เดี๋ยวเขาจะทำให้ ร้านเขาน่ารักมากเลยอ่ะ อุ๊ย น้ำอันนี้ก็น่ากินนะเนี่ย เป็นเป็นลูกอะไรอ่ะเขาเรียก ราสเบอร์รี่เหรอ อุ๊ย น้ำนี้ก็น่ากิน เดี๋ยวไว้กินวันอื่นดีกว่า คนได้มาแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ต้อง อ๋อ ข้างล่างมันจะมีซอสอยู่ ต้องเขย่าก่อน โอเคเจ๊ๆทุกคนได้มาแล้วค่ะ เจ็ดร้อยซีซีนะคะ ที่ร้านนี้ โอเค เดี๋ยวจะไปลองชิมดูนะ เดี๋ยวจะลองชิมดูว่าอร่อยหรือเปล่า แต่ว่าจะไปหาอะไรกินก่อน เนี่ยนะคะ ทุกคนพอเดินมาเสร็จเนี่ย ทุกคนก็จะเจอทางเข้าตลาดแบบนี้เลยนะคะ นี่แหละ เป็นตลาดทางเข้า เราอยากกินอะไรแล้วก็เข้าไปดูแล้วก็ไปสั่งเอาข้างในนะคะทุกคน อุ้ย วันนี้แบบร้านปิดเยอะมากเลยอ่ะ น่าจะเป็นเพราะว่าฝนตก เอ่อ สื่อสื่อ
咱家上午一绝，哥们儿。
<laughs> อุ้ยวันนี้ร้านปิดเยอะอะมันเหมือนกับน่าจะแบบเพราะว่า ฝนตกแน่เลยทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเราจะมากินปลาหมึก จะมีปลาหมึกหลายอย่างเนี่ย มีเป็น มีเป็นหนวดปลาหมึกแบบนี้ด้วย แล้วก็ที่หน่อยสั่งจะเป็นตัวแบบนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ กุ้งซอสเผ็ดโอ้ยกินไม่ไหว เผ็ดจะล่าไร อะไร
略微辣，不是很辣，嗯，
<laughs>
超好吃。
น่าจะไม่ไหว เอาล่ะทุกคนนะคะ วันนี้ไหนก็มาที่ตลาดนะคะ อยู่ใกล้ๆกับซับเวย์อ่าท่าหยวนเจียนะคะ ก็จะมากินเมนูอร่อยนะคะ เจอที่ไหนต้องกินที่นั่นเลยต้องบอกว่าของชอบมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือหอยนางรมนั่นเองค่ะ เย้ จะเป็นหอยนางรมตัวใหญ่นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ หอยนางรมตัวใหญ่แบบนี้ นี่นะคะเพื่อนๆหอยนางรมตัวใหญ่แบบนี้เลยนะคะเขาจะมาย่างแล้วก็ใส่วุ้นเส้นใส่กระเทียมใส่พริกใส่ต้นหอมนะคะ ทุกคน เราก็คนให้เข้ากันเลยนะ หอยนางรมตัวใหญ่มาก อันนี้นะคะต้องบอกเพื่อนๆเลยว่า ทั้งหมดสี่ตัวหอยนางรมก็คือยี่สิบหยวนนะคะ ก็คือร้อยเดียว ตกก็คือเฉลี่ยตัวละยี่สิบห้าบาท อยากให้เห็นหอยอะ หอยคือใหญ่มากทุกคน ดูดิ โคตรใหญ่เลย อืม เราเอาพริกใส่เข้าไปด้วยนะคะในหอยนางรมมันจะได้มีแบบ เผ็ดๆนิดนึงแก้เลี่ยน อืม อันนี้คือน้ำมะม่วงนะคะเจ็ดร้อยซีซีที่ไหนไปสั่งมาจากที่ร้านนะคะเขาก็จะใส่แบบเป็นสาคูเม็ดเล็กๆแล้วก็มีเนื้อมะม่วงอยู่ข้างล่างด้วยนะคะเพื่อนๆอาจจะต้องคนก่อนนิดนึงนะ อันนี้ อืม ทุกคนโคตรอร่อยคือมันจะมีเนื้อมะม่วงอยู่ข้างใน texture นะคะก็จะเป็นเม็ดสาคูแล้วเราใส่น้ำแข็งน้อยเพราะฉะนั้นมันจะได้แบบมะม่วงแบบเต็มๆเลยอ่ะ อืม อร่อยน้ำตาไหล เราต้องไม่ช้านะคะไปกันต่อตัวที่สองกันเลยค่ะทุกคน นี่ อืม กินกับพริกกับกระเทียมมันยิ่งอร่อยอ่ะมันเข้ากันมากเลยอ่ะ
遗憾错过的快乐有没有被从自己是不是
มากันตัวที่สามแบบไวๆต่อเนื่องกันเลยค่ะทุกคน
的夜摩托
ไป
我的夜摩托。
แล้วก็มาปิดท้ายนะคะทุกคนกับตัวที่สี่ค่ะ
我的
หน่อยกินได้ง่ายขึ้นนะ <laughs> ก็เลยเอามาใส่บนกระดาษข้างบนเพราะว่าชิ้นมันใหญ่ แล้วมันจะกัดยากด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งปลาหมึกมันแบบ กลัวมันหลุดออกจากไม้ เนี่ย
老师们心里尽情舞动高唱，卡拉激情午夜，全场朋友最棒。
กินอย่างนี้เลย ง่ายกว่า คำใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ
Tell you how I feel.
อร่อยจบประทับใจมากนะคะวันนี้ หน่อยแนะนำนะคะใครที่มาเสิ่นหยางนะคะ ต้องลองนะคะเจ็ดร้อยซีซีร้านซีออกแบบเอ่อสีเขียวมิ้นท์ หน่อยสั่งเป็นน้ำมะม่วงนะคะ
跳跳跳什么？
ใครดูคลิปอยู่คลิปนี้ ตอนกำลังจะนอนขอให้หิว <laughs> ไปก่อนนะคะทุกคน